ตอนนี้นะคะมะม่วงเหมียวพิซซ่าก็หั่นเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำจิ้ม ไม่บอกสูตรสูตรเคล็ดลับ เยิ้มเยิ้มเลยไม่เผ็ดนะ แต่ว่าสีเป็นแบบนี้ ในกล้องมันอาจจะเหมือนเผ็ดๆ แต่ว่าตามไปสิ่งพริกแทบจะไม่มองเห็นเลยอีนี่ปลาเด็กด้วย มีมีซอบขอดูหน่อย โอเคเดี๋ยวไปรอเหมียวพิซซ่ามากันค่ะทุกคน ทุกคนที่เกียจรอเหมียวพิซซ่าเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มสูตรเตากันนะทุกคน นี่เหมียวพิซซ่าเจอเหมียวพิซซ่าในบ้านตีหัวเลยจะทำน้ำจิ้มให้ดูนะ หยิบให้เหมียวก่อนตอนนี้จะเหมียวไอ้เหมียวมันทำอะไรนั่งอยู่ตรงนี้เลยเลย
เราก็ไม่มีที่นั่งนะคะ มานั่งตรงนี้
เหมือนที่เราจะเอาเอาเอานี้มาใส่ตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ทำแบบนี้ เข้าใจระวังน้ำตาลตกนะ
นี่นะคะทุกคน
อันนี้รถมันตรงนะทุกคน
มะม่วงยั่วๆนะเดี๋ยวเราจะชิมซิ สามสองหนึ่ง
Action ว้าว เปรี้ยว เดี๋ยวตากล้องมารอก่อนแป๊บนึงตอนนี้ตากล้องก็ทำเจียวเสร็จแล้ว มันจะหวานหน่อยนะเพราะตากล้องไม่ได้ใส่พริกเยอะ เอาผสมกัน ขอผสมหน่อยนะ คน มันจะเหนียวกว่า ไอ้แม่พิซซ่ากินต่อ ว้าว ยิ้มยิ้ม เข้าปากเข้าปากเข้าปาก ว้าวเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เลยนะเนี่ยเธอเหมียว ทุกกิ้ง น่ากินมากเสียง โอเคชอบแบบนี้ เราช้อนของเหมียวมาเลยต้องเอากลับให้เหมียว ป๊าดมองเบาพี่น้องเอ้ยขอจะไปกินได้ยังไง ปั้นบักไง น้ำจิ้ม ลองใส่น้ำจิ้ม เหมียวถือให้หน่อยเหมียว อืมนี่นะทุกคนแจ่วเราจะเหมือนเหนียวเหนียวหน่อยนะคะทุกคน ดูนี่ ว้าวเฉียบ อืม อร่อยมาก อันนี้ของเราใส่ปลาร้าด้วยนะ เราไม่ได้ใส่มาหรอกของเหมียวพิซซ่าใส่มา เหมือนกันละ แต่ของเราจะหวานกว่า ไม่ไม่ใส่ข้าวคั่วก็มาต้องมาเป็นใส่ นี่กินบ้านนี่ ฮันนี่ตัดสินนะทุกคนฮันนี่ตัดสิน อีเป็ดทำไมมึงไม่กินมะม่วง พูดคำหยาบแต่ได้ยัง เดี๋ยวขอตัวไปเอามีดก่อน
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามากินให้ดูนะคะ
มันก็มีกล่องวะพี่น้อง กินกิน รู้สึกไหม อ้าว
แล้วก็ขอแค่นี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้พวกเรานะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะทำคลิปหน้าให้ทุกคนดูนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย